มื้ออื่นเช้าเฮาจังมายาม เอาไม้สักไว้ก่อน สวัสดีครับ ผมเด็กชายชูรสครับ ชูรส หันหน้ามานี่ มาสวัสดีเอฟซีแน่ ชูรส คุณต้องได้อาบน้ำนะ ฉันว่า คุณไปเกือกมาแต่ไส สกปรกแท้วะ ชูรส <laughs> เบิ่งหู หู หู หูนั่น หู <laughs> ชูรส ไปใส่กุ้งบ่ ฮะ ใส่กุ้งบ่ ใส่กุ้งอีกบ่ ไป สิพาไปใส่กุ้ง สวัสดีครับ ผมเด็กชายชูรสครับ ไปเลาะไสมา บอกฉันมา เดี๋ยวนี้ คุณไปเลาะไสมา คุณชูรส ฮะ ใส่ตุ้มกุ้งปะ มา ย่างติล่ะ สิมาแกว่งหางหยังอยู่นี่ ย่างลงไป บักอันนี้ ดีค่ะ เฮาก็สิมาจี่ข้าวจี่ใส่ปลาแดกนะคะ จี่ใส่ปลาแดก เพราะว่าสิไปใส่ตุ้มกุ้ง จี่คักเลยค่ะ เอาเข้าไปจี่เลย ใหม่ๆ เลยค่ะ จี่แล้วทุบ อันนี้คานึ่งข้าวอยู่นะ ก็เลยจี่แบบนี้ จี่แล้วไปทุบ ทุบใส่ตุ้มกุ้ง คานึ่งข้าวอยู่ค่ะ ก็เลยจี่ใส่ใต้ก้นหม้อนึ่งเอาเลย ใหม่ๆ เลยค่ะ เฮาก็จะมาทุบ เอาผ้านี่ละทุบ หอม โอ้โห ติดเลย ต้องคีบออกมาละ เอามาทุบใส่กัน นี่ค่ะ เอาออกมาทุบ มันแบบ ทุบมุ่นๆ เลย ทุบเหนียวๆ เลย เอาออกจากไม้ก่อน จั่งเสียบใหม่ เอาใส่ปลาแดกไอ้นี่ค่ะ ทุบ เหนียวๆ ดำๆ เลย โอ้ย มาดำมันก้อนอิหยัง <laughs> เหนียวแล้ว เอาเข้าไปจี่อีก ใหม่ๆ ยังเอาออกมา มันใหม่ๆ ดำตื้อหลือเลย หอม หอมข้าวจี่ หอมข้าวจี่ เอ้ย นี่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห อยากพากถึงความดำ ปานขี้ถ่าน มีตุ้มอยู่ห้าหลัง มื้อวานมีแปดตุ้มจมน้ำหาย <laughs> เราก็ต้องทำห้าก้อน สอง สาม สี่ ห้า เฮ็ดก้อนน้อยๆ เขารอแค่แลนำ โอ้ เหนียวมาก ให้มันหอมๆ อ่ะ ป้อนลง ได้กลิ่นหอมๆ แล่นมาใส่เลย โอ้โห เหนียวตุยๆ เลย ก็มาหยอดใส่ทีละตุ้ม หนึ่ง สอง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  อันไหนสามก็เอาไป นี่ เรียบร้อย ไปกัน ชูรส ไปนำบ่ ไป มา ท่านสิไปลูก มาเร็วๆ ลุกมา ไป ตามมา มาเร็ว ใส่ตุ้มกุ้งกันค่ะ ไปกับชูรส มา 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 ชูรสตามมา ย่าง ย่าง มาทางนี้ มาทางนี้ โอ้ย ยืนฉี่เยี่ยวเสย หนองสระข้างบ้าน นี่ไง เจอแล้ว เราต้องเอาไม้มาสักก่อนป่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้มา แต่มันบ่อยู่แน่ๆ เลย เดี๋ยวมันหาย ผู้ติดตามก็กวนกวน บ่น่าเอิ้นมาเลย ดื้อคัก ต้องหาไม้สักเนี่ยละมั้ง เดี๋ยวมันสิลอยไปนำน้ำบ่ได้เด้ อุ้ย หอมข้าวจี่ เดี๋ยวมันหาย มัดไว้คักๆ น่าจะอยู่ เอาหลังใหม่อีก ตั้งตรงนี้ก็แล้วกันนะ ชูรส ใส่กุ้งเด้อ ให้มันติดเด้อ โอ๊ย เกือบตาย โอ้ย ไม้ก็อ่อนแอฮู้โล เอาใหม่ เอานี่ แม่ตุ้มถืกพัดไปไส เค อยู่นี่ หาใหม่อีกแล้ว ตรงนี้อีกตรงนึงก็แล้วกัน หอมข้าวจี่ เอาอีกสองตุ่ม ใส่ได้แค่สาม อีกสองอัน โอ้โห ความ ตุ่มหนึ่งใส่นี่ก็แล้วกันเนาะ เนาะ เนาะ มันตั้งบ่ได้เลยอะ โอเค ต้องให้ไปไหน อยู่กับไม้นี่แหละ เสร็จแล้วพี่น้อง ได้สี่ห้าหลัง มื้ออื่นเฮาจังมายามกันแต่เช้าค่ะ นู่น อันนี้คนละหนองสานะคะ หนองสาเมื่อวาน หนองสาที่ใส่ซุมื้อนั่น จะอยู่หลังบ้านนะคะ ตัวนี้สิอยู่ทางข้างๆ ชูรสเครียดให้ ชูรสถืกด่าหันนี่กวนเต้นซับอันนั้น เต้นซับโทรศัพท์ค่ะ นี่ นอนบ่เห็นหู ชูรส ดำหลาย ชูรสอีหยังคือสีดำแท้ ชูรส ชูรส <laughs> เครียดบ่ เครียดบ่ไปใกล้เลย เศร้าเครียดซา โอ้ แม่ด่าหนูบ่ โอ้ย หน้างอน โอ้ย หน้างอน แม่ด่าหนู ก็ด่านะสิ ดื้อจะตาย ไป เมือ เรียบร้อยแล้ว ลุก สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้องนะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ มื้ออื่นจั่งสิมายามให้เบิ่งว่าสิได้บ่นะคะ เพราะว่ามื้อนี้เลิกงานแล้วก็มาจี่ข้าวจี่ก็มาใส่ตุ้มกุ้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทั้งเฟซ ทั้งยูทูบนะคะ แล้วก็เฟซบุ๊กนะคะ เพจเฟซบุ๊ก เฟซแนนซี่จวดจาดนะคะ ขอบคุณค่ะ